สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นไข่คืนชีพนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องให้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ นี่ค่ะก็จะเป็นชิ้นแรกที่เราได้มานะ slow นี่นะคะ แล้วก็จะมีแพนด้าบันน้องเรานั่งดูอยู่นะด้านข้างโกงเรามา slow มากเลยนะคะ แล้วเราจะมาแกะไข่คืนชีพก่อนนะ นิ่มๆนะ นิ่มๆแกะกันเลย เดี๋ยวขอแกะก่อน โอเคค่ะ ก็แกะออกมาแล้วเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ดีอ่ะ ดูดิ <laughs> เดี๋ยวจะมาแกะเป็นตัวตนเลยนะเอาแกะแกะแกะลองแกะ อุ้ยมันเป็นหนึบๆมากทำไมเป็นแบบนี้อุ้ยถุงแกะง่ายมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นหนึบๆอุ้ยมันเป็นแบบเหนียวเหนียวอ่ะ
เหนียวแฮะ
เหมือนสกุชชี่เลยอุ้ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นนะแต่เราลองปลาดิเขาบอกว่าปลาแล้วมันจะ เออจริงด้วย นั่นไงโอ้ยโทษค่ะโทษค่ะ เนี่ยมันคืนชีพนะมันคืนชีพดูดูโอ้ยติดเอาไหมนะหนึ่งสอง นั่นนั่นมันคืนชีพมันคืนชีพแล้ว เออ
โว้โว้
ว่าจะคืนจะแตกนี่มันเหนียวติดนะ
อ้า น้ำ
โอเคค่ะ
มันสลามไง
มันก็ติดแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสกุชชี่กัน เดี๋ยวขอแกะกันนะ โอเคค่ะเรามาแกะกันเลยอุ้ยตื่นเต้น อุ้ยมังกรเอามาเล่นอุ้ยหอมมาก หอมมากเลย หอมนะ
หอม
หอมมันเป็นกลิ่นสโล
ดึง ดึง
อุ้ยชิ้นใหญ่มาก อุ้ยหอมมากด้วยอุ้ยกล้องตกอีกแล้วมังกรเห็นไหมพี่บอกแล้ว นี่นะคะมังกรอย่าทำ
ขอโทษ
สโลมาก
ว้าว
คือแบบบีบเต็มมือเลยนะ โอ้โหสโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแพนด้ากัน
โอ้
โอเคค่ะก็แกะออกมาแล้วนะคะ
แปะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากแพ็กเกจกัน อุ้ยเนื้อนิ่มมาก กลิ่นมันเป็นเหม็นๆเลยอ่ะ
เหมือนกาว
อืม กลิ่นไม่ค่อยแบบสุภาพเลยนะ slow slow มาก
ดึงหูวัว่
นี slow จัง
ฉี่
slow มากเลยเนาะแต่กลิ่นมันจะเหม็นๆหน่อย
ตุ่ม
ตอนนี้นะคะเราก็มีแพนด้าทั้งหมดสองชิ้นแล้วนะคะ
อันดาบันสองชิ้น
แต่ว่าอันนี้ slow กว่านะ slow มาก กลิ่นสกุชชี่เขาด้วย นี่แล้วก็
เดี๋ยวตัวบ้าง
นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะคะสองนี่นะ แล้วก็มีปลาแบน อันดึบมือแบบมันติดมือเลยนะ ดูเนี่ย มันติดเลย
เขาทำให้ติดเพราะมันจะได้คืนชีพไง
นี่มัน ดื้อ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  ดื้อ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 น่ารักมากนะคะ
ต่อไปน้องจะรีวิวของน้องบ้าง
อ่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย